อันนี้ชุดอะไรคะ
ไม่รู้ นี่อันนี้แขนสั้นอันนี้แขนยาว
แล้วมาอีกแล้ว
นี่ก็มีแต่เสื้อ
ชุดอะไรของหนูนี่
ชุดมาลิงกิงกอง ไว้
มาอีกแล้วชุดแฟชั่น
เป็นชุดว่ายน้ำ
อันนี้ชุดอะไรคะ
ว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
จบป.6 บ่เนาะร้านข่อย
ฮ่าฮ่า ไปแล้ว